เป็นแค่หินหรือเป็นน้ำ ข้าทาสท่านของท่านก็เป็นชั้นนี้แล ทำไมคนรักสวนต้องดูแลมากมาย คนชอบการพนันย่อมชอบนั่งอยู่ได้เป็นวันโข แต่คนชอบเย็บปักถักร้อย จะร้อยมาลัยเป็น100,000กับกิโล แต่คนที่ขี้โมหะโมโห ทำอะไรย่อมไม่เจริญ เพราะเหตุอะไร เพราะว่าถ้าสรยาภรยานธาตุอันโทสะโมหะเป็นไฟ ในกิเลสหนึ่ง เป็นกิเลสแห่ง เป็นกิเลสอย่างหนาสุด คือ เป็นไฟ ในนรกภูมิ ผู้ทรงรู้ธรรมย่อมเผากิเลสตนได้ จะให้ผู้อื่นเอาน้ำมันและเพลิงมาราด ให้กิเลสท่านลุกโหมสูงเท่าใด หากท่านรู้ค่าชาติธาตุตนได้ ย่อมดับเอง ถ้าหมายมั่นว่าที่พูดมาไม่ตรงและไม่ถูก ขอท้าทายย่อมไปพิสูจน์เปิดธรรมได้ ไปเปิดเลยธรรมยิ่งเปิดมากจะรู้ไกล เมื่อท่านปฏิบัติถึงได้ ก็ไม่ต้องกลับมาเปิดอย่างที่เราเป็น ทรงพระยาธาตุทรงพระเจริญพระยากร ขอยางพระรายการขอประกาศเท่าพระยาทางธรรม อันยพลพบทางธรรมนี้ขอเปิดพยาธาตุเหตุแท้แก่นแท้ในข้าชาตินี้เพียงเท่านี้และสารขออธิษฐานจิตในอานิสงส์นี้ ถึงพยาธาตุของพุทธภูมิ ตั้งแต่ชั้นทานเป็นชั้นสัตว์ ตั้งแต่ชั้นโลกุตระเป็นมรรคผล ตั้งแต่พญาข้าชาธาตุเป็นนาคจน เป็นนาคาสากษัตริย์ตามตน เป็นรู้จริง ส่วนกายข้าขอให้จำเริญ และนำพระธรรมและจำแนก และมีกายาคาธาตุประกาศแดก ให้เหตุผล ให้สูงส่งสูงศักดิ์และมักจน สละกายาตนประกาศไป ยองระยองโพธิประชาติอพยองพระโมคคัลลานะถามว่า ทรงพยากรณ์ ทำไมถึงอิดออด แค่คำเหล่านี้ พระโพชฌงค์ท่านทั้งหลายมิทรงแสดงธรรมเช่นนี้แล จิตยังการจิตหดหู่เป็นยังไง จิตยังที่หดหู่เป็นการเข้าไปเวทนา หมายถึงเอาตัวจิต ไปตั้งมั่นหมายว่า นี่คือสิ่งที่เรากำลังยึดถือหมายมั่น ว่าเราจะพิจารณาแล้ว ให้เห็นมรรคเห็นเหตุและเห็นผล เวทนา ทุกขังย่อมตามตน อนัตตาและอัตตาย่อมปิดกายตนให้อยู่ในภาคพระภาคนั้น จนเกิดเป็นอบายแห่งพานของพานภูมิ พานภพพานรูป นั้นจะจูงให้เห็นนิมิตหมาย เมื่อท่านจับพานขึ้นมายกเทิดสูง เหนือกายตนและเสียงได้ ย่อมรู้ว่าธรรมที่สูงไกล มีเหตุอันเป็นจริง <coughs> พระยาเทวาทีศีวะถามว่าเสียงท่านที่ตาม ในจิตเจตสิกกับเสียกรของกาย สมองการแพทย์เขาจำแนกเอาไว้ กี่ส่วนของจิตสำนึกและใต้สำนึก ถึงจิตเจตสิกคือเจตที่เหนือสำนึกได้ เป็นกิจที่เกิดขึ้นมาเหมือนทิพการมาดลไกล ก็เหมือนคนที่วิปโยคโยคะได้ ย่อมมีจริง อายมประโยชน์จะอาธาตไม่ยอมหยุดประยาจาร สรยานทอดขอชยศาสตร์ทางสรุปดังนี้ อะไรยังขอประกาศธรรมไปแล้วจบนะคะ ส่วนจังสวนถามว่า พระองค์ทรงรวมในพระเดชพระการ ตลอดทุกพระธรรมมา จบด้วยนะคะเดิม แค่เรื่องโพธิญาณภูมิเป็นมารที่เกิดขึ้นเป็นภาษาเสียง มากระทบทางหูเหมือนตั้งขาเป็นลากเตียง หากไม่มีโพยามผ่านทางมารได้ ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีทิพยาสูตรเป็นสูตรของภพมารภูมิโพยาต อันเหนือจากสติปัญญาและสมองของตัวท่านคือเหนือกาย ย่อมสามารถพิสูจน์ทราบพิจารณาได้ นี่แหละจริง หากท่านต้องการที่จะพิสูจน์ทางจิตวิทยาธาตุไปพบนักจิตวิทยาศาสตร์จะรู้ไหม ก็คงมีแค่สูตรที่บวกลบคูณหารเท่ากับสิ่งอันใด หากโลกเกิดทิพยาสูงโลกา โรคร้ายที่เกิดใหม่ ขอยกตัวอย่างโควิดที่เกิดเป็นเพราะเหตุใด ก็เหมือนกับกายไทย ที่นำธรรมที่เจริญ ไม่ใช่ให้ยึดตัวตนเจริญแล้วนะ ต้องเป็นคนมีจิตอาญาการที่เป็นการพยาฆาต หมายถึงเป็นจิตที่พยาบาทตน อาฆาตตน พร้อมที่จะดับไฟในกิเลสตน เปรียบเสมือนจิตกายาเป็นเหมือน ถ่านและหินเพลิง เป็นเหมือนคบที่สามารถจุดไฟในกิเลสให้สูงขึ้นได้ หากไฟยิ่งโหมหนักสูงขึ้นเท่าไวเท่าใด ไอ้ธาตุธรรมทั้งหลายที่ละโลกไว้ย่อมเป็นทุนอันธุลี ไปแยกจำแนกมา หากพญาโกฏถามว่ามิถูกในพระสูตร แสดงว่าพญาโกฏจะยังตอบถอนว่าท่านมีปัญญาแค่นิดน้อย อย่าหามสาวหามสากมาถามสร้อย ไปหามเพชรพลอยจินดาก่อน ถึงจะรู้ว่าค่าที่สูงสุดมันอยู่ตรงไหน หากยังค่าธาตุจิตท่านมองแค่เรื่องของการทำลาย ทำลายตนทำลายได้ย่อมได้ดี แต่ทำลายทายาททางธรรม ทำลายมรรคาชาตินี้ แปลว่าท่านกำลังกำลังยาฆ่าธาตุของพระธาตุทางธรรมที่สูงอันมีดี นักขาชาตินี้ หากไม่มีดีใครจะกล้าก็ลาวาจาออกมา ท่านทั้งหลายดูก่อนเหตุผลง่ายๆของกายาทิพยาสูตร หมายมั่นตัวข้านี้มิเคยนิพพานแล้ว มิเคยดับขันธ์พระติรนิพพาน ต่อให้ผู้ที่ปฏิเสธก็แล้วแต่ หากพูดคำว่าทพยาทิพนิพพานได้ แสดงว่าเขาต้องมายังศึกษาพระธรรม คนนั้นไทย คนจันทันคือคนประเภทใด ในโพธภูมิขออย่าสรุปว่า เป็นเหตุสัตตาของวิสัยของเปตา หมายถึงมีครึ่งหนึ่งกายาทิพย์เป็นสัตว์ มีครึ่งหนึ่งกายาธาตุเป็นมนุษย์สา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของกายาของอัน จิตอรหันตสัมมาสรวยระลึกได้ว่าข้าธาตุจะเปลี่ยนภพภูมิให้ด้วยโลกาของสัตว์หนึ่งเกิด ของมนุษย์สองเกิด แล้วเกิดเป็นทิพยาผล เกิดเป็นยาฆ่าชาติที่ดับไฟในกิเลสตน แต่มิดับพระธรรมอันสูงกลทรงด้วยปัญญา หากดับไฟกิเลสทางปัญญาธาตุทางธรรม ท่านก็คงมิต่ำ สาว่าสักแต่ตรัสเรียนรู้ สาว่าดูแต่สักข้าเก่งมากหลาย สาว่าสักแค่ท่านลั่นวาจาไป สาว่าผู้รู้ได้ย่อมรู้จริง อย่างขอถอนขอจบพระยกพยาทางธรรมนะคาธาตุเพียงเท่านี้ อายังกรชาติ เมื่อยิ่งพูดพระธรรมเท่าใด ย่อมที่จะอยู่ได้นานเป็นนักนี้ อโยธา ประเทศไทยยังย่อมเจริญแล้ว ประเทศอื่นย่อมเจริญได้นักนี้ค้านี้แล หากถิ่นใดย่อมเจริญได้ ถิ่นนั้นก็ย่อมเจริญได้เหมือนกัน หากถิ่นใดมิเจริญได้ ถิ่นนั้น ถิ่นที่เจริญได้ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ก็ว่าอย่างผ้าขอยกคาถาธาตุทางธรรมของพระพุทธองค์ อย่างว่าอะไรคือความแน่นอน หนึ่งอะไรความไม่แน่นอน ท่านทั้งหลายดูก่อน เมื่อข้าชาติข้าดับขันธปรินิพพาน ข้าชากายทางข้าธาตุแรก ต้องเป็นปางดับข้าธาตุคือการนอนเท่านั้น เพราะกายาข้าชาติทางกายถ้านั่ง ภพภูมิท่าชาติท่านจะตั้งหมาย แต่ขยาธาตุถ้าเป็นทางพระภาคการนอนดับขันธ์เป็นการสละเพื่อส่ง